สวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมาอยู่กับ Car X Street เวอร์ชั่นใหม่นะครับผมเพิ่งอัปเดตวันนี้เลยนะ เป็น ศูนย์จุดแปดจุดศูนย์ นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอัปเดตอะไรมามั่งนะครับ ก็ตอนนี้ผม เอ่อ อัปเดตแรกคือมีรถมาใหม่ สี่ คัน อ่าอันนี้เป็นเป็นพลุนะครับผม ที่เขาบอกว่าเป็นเอ่อ New Year พลุอาจจะมีของอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็เนี่ยผมเอารถคันใหม่ สี่ คันนะผมแต่งหมดแล้ว ซื้อมาหมดแล้วครับเรียบร้อย ก็มันเป็น เอส สิบสี่ นะครับ คันแรกเนี่ย คันที่ผมขับอยู่นะ ถ้าเป็นรถข้างนอกเกมก็น่าจะชื่อซินเวียนะครับ ถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็มี บี เอ็ม บี เอ็ม เข้ามาคันหนึ่งครับ แต่ว่าไม่มั่นใจว่ารุ่นอะไรนะ แล้วก็อันนี้ High High ห้า นี่น่าจะ ดี ซี D ดี ซี ไฟว์ ของ Honda นะครับ ค่าย Honda นะ ก็แต่งมาหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปหาดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้มีอัปเดตอะไรมาใหม่ในเกมบ้างนะ ก็อันนี้อ่ะรถแบบคลาสห้าอันนี้ครับนี่ครับคลาสห้านะครับ เพิ่มเข้ามาแล้วนะสำหรับใครที่เก็บ quest จนหมดแล้วนะครับผมคลาสห้านะ อ่ะ quest ใหม่เพิ่มมาแล้ว ยี่สิบ สนามนะครับผมก็เนี่ยครับ ปกติมันจะมีถึงคลาสแค่คลาสสี่นะครับผมคลาสห้านี่เพิ่มมาใหม่นะ แล้วก็เมื่อกี้เอ่อที่ผมกดดูช่องรถอะครับ มันอัปเดตพวก pop-up มาใหม่อ่ะแล้วก็เขาบอกว่าพุพุตรงเนี้ยครับ อันนี้ออนไลน์ยังเล่นไม่ได้นะ พุตรงนี้เอ่อมันจะมีของพิเศษนะครับ พวกกล่องเงินหรือของอะไรเนี่ยนะครับ ต้องลองไปหาดูนะ เดี๋ยวผม ผมจะเดี๋ยวขับไปหาให้ดูแล้วกันนะครับนะครับ แล้วก็มีขับใหม่มาด้วย เกมจะมีขับใหม่มา แล้วก็เก็บกล่องโบนัสเนี่ยจะได้เงินเยอะขึ้นจากปกติแล้วเก็บอาจจะได้น้อยครับร้อยหนึ่งสองร้อยไม่เกินห้าร้อยเก็บทีหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าเริ่มตั้งแต่หนึ่งพันจนถึงหมื่นเลยนะ ถ้าใครเก็บได้หมื่นก็ถือว่าโชคดีมากโอ้เพราะว่าทำ quest กันกว่าจะได้เงินมาหมื่นหนึ่งก็เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ แล้วก็เขาปรับโหมดปรับโหมดใหม่นะครับ ในโหมดออนไลน์นะ แต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้นะครับผมเพราะเขายังไม่เปิดเซิร์ฟเวอร์นะ เวลาชนกันนะครับ เวลาเราขับแบบเออไป test รถอย่างเงี้ย มีคนชอบขับมาชนให้เรากระเด็นอย่างนู้นอย่างนี้ หรือรถ bot ชอบขับมาชนอะไรอย่างเงี้ยเขาปรับแก้ patch ใหม่นะอ้าวเจอแล้วเขาแก้ใหม่นะ ให้มันแบบว่า soft ลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องลองไปขับดู นี่ครับกล่องเงินเจอแล้วครับผมกล่องสีฟ้า เดี๋ยวมาดูนะว่าได้เงินเท่าไหร่ เพราะตอนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็ได้ตั้งแต่พันจนถึงสองพันอ่ะสามพันนะครับผมนี่ได้ไปแล้วนะสามพันนะ เดี๋ยวดูอ่ามีกล่องหนึ่งครับ กล่องสีเขียวนะ เดี๋ยวดูได้เท่าไหร่อ๋อกล่องสีเขียวได้พันห้าก็เยอะนะครับทุกคน ปกติมันได้น้อยมากเลยนะ ถ้าถ้าเกิดเคยคนเคยแบบตามเก็บอ่ะมันได้ไม่เท่าไหร่เองอ่ะ อันนี้เฮลิคอปเตอร์ใหม่หรือเปล่า น่าจะใหม่นะ ผมไม่เคยขับมาแถวๆนี้เลย ก็เนี่ยครับ อันนี้เป็น เอส สิบสี่ นะครับ ถ้าเอาไปแต่งเท่ๆก็มีนะ มันแต่ชุดแต่งส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ ซิ่งเกินนะครับ เจาะรูอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ชอบแบบ แต่งแบบคลีนๆมากกว่า ก็เนี่ยครับ รถ มีหมดแล้วครับผม ใครสนใจปั๊มเงินนะครับ คลิป เอ่อ ลิงก์อยู่ใต้ ใต้คลิปนะครับผม ก็เนี่ย รถ บี เอ็ม นะครับ คันใหม่ที่เพิ่งเข้ามา อ่า ถ้าสมมุติใครจะมาแต่งแบบนี้นะ เนี่ยมันมี มันมีอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาก่อน ผมซื้อมาไว้แล้วอ่ะ มันเป็นรถแบบยังไม่แต่งอ่ะ เรามาแต่งแบบตามคันสุดท้ายก็ได้นะครับ เปลี่ยนแฟริ่ง เปลี่ยนสีอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนกันเลยเนี่ย แต่ว่ามาโหดมากเลยนะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ